เอาละครับ ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คุณอยู่กับผม VERGO นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม eFootball หรือว่า PES ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ เราจะมากันในซีรีส์ มุ่งสู่ Division 1 นะครับ ทุกคนจะได้เห็นการพัฒนาของไอ้ VERGO นี่นะครับ ว่ามันจะแบบ ฝีมือมันจะพัฒนาขึ้นไหม หรือว่าแม่งจะเล่นกากอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ก็มาดูกันครับผม ไป เริ่มกันที่เกมแรกเลยก็แล้วกันนะครับผม ก็ตอนนี้ผมแบบพากย์เสียงเอานะครับ เนื่องจากว่า การอัดคลิปวิดีโอในช่วงแรกมันมีปัญหานะครับ ก็จะใช้การพากย์เสียงเอานะ ในเกมแรกก็ง่ายๆครับ Division 8 นะครับทุกคน มันไม่ยากไม่ง่ายอยู่แล้วอะครับ ใช่ไหม มันก็เนาะ ทุกคนก็เคยเล่นกันอะ ไม่ใช่ทุกคนหรอก แต่กลุ่มผู้เล่นเกมนี้จะรู้ดีกันว่า Division 9 กับ 8 อะ เหมือนเล่นกับบอทครับ ใช่ เหมือนเล่นกับบอท แต่ก็จะมีคนแซมๆมาบ้างหรือเปล่า ใช่แหละ แต่ตอนนี้คือไอ้ผมมันกำลังแบบดูทีมดูอะไรอะเนาะ ไป เกมแรกนะครับ ผมก็ขอเสริมอีกนิดนึงนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการตัดต่อคลิปแบบไฮไลท์นะครับ แบบว่าไฮไลท์ฟุตบอลนะครับ ตัดมาเฉพาะฉากไฮไลท์ ฉากที่แบบบุกไปยิงประตูหรือฉากสำคัญๆในเกมนะครับ ก็ถ้าใครอยากเห็นเกมเต็มก็สามารถคอมเมนต์มาได้ในคลิปต่อไปนะครับ เอ้ย ในคลิปนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้ว่าคลิปต่อไปอยากเห็นเป็นคลิปเต็มหรืออะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม
Sato.
เอาละครับ ก็มาดูกันต่อในจังหวะนี้นะครับ ก็สปิเตอร์ตัดบอลได้นะครับ มาที่เมสซี่ เมสซี่ไปที่วาเวเด้ วาเวเด้มาที่เปโด หลังจากนั้นก็
Sato.
โอ้โห น่าเสียดายมากครับ จังหวะนี้ เกือบจะได้ประตูอยู่แล้วเชียว โอ้ มา ต่อกันครับผม จังหวะนี้มาที่เมสซี่นะครับ ลาอูล ลาอูลยังไง มาที่อาโน อาโนโค้งๆ ไม่โค้ง เรียบร้อยครับ เมสซี่ตัดบอลได้ จังหวะนี้ มาแล้ว มาแล้วที่อีซัก โอ้โห อีซัก ผมอยากจะด่าตัวเองมากเลยนะ ว่ามันเล่นโง่จริงๆนะทุกคนนะ คือไอ้ตัวผมในอดีตนี่มัน เล่นได้โง่มาก นะ เอาโยนมาลูกนี้ อีซักหลุดหรือเปล่า หลุดหรือเปล่า โอ้โห ไม่หลุดครับทุกคน แย่มาก เฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยครับทุกคน โอ้ย เปโดนี่ไม่ได้สตูมสตูมเลยนะครับ โคตรแย่อะ ช็อตเนี้ย โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
Satu.
เอาละครับทุกคนช็อตนี้ก็ได้มาแล้วครับ1ตูนะครับจากอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับโอ้สุดยอดจริงๆโคตรคม อ่ะต่อไปนี้ผมก็จะพากในเฉพาะช็อตที่มันสำคัญนะครับช็อตยิงหรือว่าช็อตที่ผมเสียประตูนะครับทุกคนก็จะยินเสียงที่คุ้นเคยกันดีสตูมนั่นเองนะครับ ทุกคนมาดูจังหวะนี้นะครับเป็นจังหวะที่ลาอูลเนี่ยได้ลากเดี่ยวมาคือผมยังงงมันมาได้ยังไงทุกคนดู หลบซ้าย เตรียมยิงโอ้โหทุกคนหลังผมมันแบบปล่อยมาได้ยังไงอะ
Satu. Satu. Dop iten kebon.
ทุกคนมาดูช็อตนี้ครับคือเป็นช็อตที่ผมพยายามจะเอาอีซักนะครับ เลี้ยงเข้าไปยิงให้ได้นะครับแบบคิดว่าตัวเองเป็นแบบ เนย์มาร์หรือยังไงไม่รู้นะตอนนั้น โอ้โห โคตรแย่ โอ้โหทุกคนก็ในตอนนี้ที่ทุกคนได้ยินเสียงผมนะก็คือ คลิปมันอันเนี้ยคือมันมีปัญหาก็คือ มันมีปัญหาทุกคนมันแหลกมันค้างอ่ะผมก็เลยตัดช่วงนั้นมันออกไปเนาะเอามาต่อ ก็ <laughs> แบบนี้ชนะไปนะฮะ2-1เอาทุกคนไปกันต่อในเกมที่2ก็มันจะได้มีคลิปลงเยอะๆอะไรนะความจริง เกมที่2เจอกับปารีส ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบโลโก้ลิเวอร์พูลแล้วเนาะคือบาร์ซ่ามันไม่ขลังทุกคน เป็นแต่ตัวดีๆทุกคน เดี๋ยวผมอยากได้มาไอ้มิกกี้ฟานเดอร์เฟนน่ะ ได้มาเดี๋ยวเลี้ยงโชว์แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บซ้ายขวาซ้ายขวาแบบเมสซี่ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ไปกันเลย ผมอาจจะเงียบๆหน่อยเนาะก็ขอตั้งใจเล่นก่อน แล้วก็จะมีแบบไปพากอยู่บ้างนะแบบ
Satu.
ก็อาจจะมีไปพากบ้างนะแต่ว่าจะไปพากเสียงเลยอีกที ไม่รู้กันว่าตัวผมในอนาคตเนี่ยจะมานั่งด่าตัวเองหรือเปล่านะว่าเล่นโง่ ไอ้ โอ้โหมันคิดว่าตัวเองแบบอันนี้วะอ๋อ ไปดู ไปแล้วฟิล์มโปงไปแล้ว โค้งโค้ง อะไรวะ เอ้าหมาแล้วปั่นโค้งโค้ง แม่งเอ้ยเซฟอีก มาลูกนี่แหละ เน่งเน่ง อะไรวะ โอ้ถ้าเป็นผมเมื่อกี้นะผมโอ้โหตีลังกามุกแบบตีลังกายิงอ่ะแบบอัคคีสลาตันอ่ะ ทุกคนรู้จักอยู่หรอก ใครรู้จักก็อายุเยอะหน่อย ไม่รู้จักก็ไปหาดูกันเด้อสนุกจัดเด้อเรื่องนี้ เฮ้ยเฮ้ยไม่จับวะ โอ้ทุกคนไม่ชินเลยอ่ะแบบตัวมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ เราจะแบบ พัฒนาต่อไปเว้ย เอา สวยแล้วเรียบร้อย โอ้ดูนี่ต้องขอบคุณอีซัก อะไรอ่ะ ไม่ผมเนี่ยทำอะไร มาแล้วจอเปโดจอเปโดจอเปโดกระชากลากถูโอ้ยแม่งเลยไม่หลุดเฮ้ย ปั๊บ เฮ้ย มา อีซักอีซักวิ่งอีซักวิ่ง เปโด เออเฮ้ย อะไรวะเลยทุกคน โอ้โหมันคือวิ่งป๋อแท้ เฮ้ย เออ โอ้ยเกือบ ไปแล้วลูกนี้ลูกเดียวสตูมสตูม มาที่อีซักอีกรอบ อีซัก อีซักนี่เรียบร้อยแล้วตูด ชิบหาย เฮ้ย เฮ้ย วิ่งเลย โอ้ย อะไรวะ ง่ายๆวิ่งเลย โอ้ยกูจะร้อง โอ้ เอ้า ชิบหายโล่ง ลืมดู ไม่ทัน ฝากที่เหลือด้วยเด้อ เรียบร้อย เอ้า เฮ้ย เฮ้ย 4-2 มา มาดิ มา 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 สตูม มา มา ไอขอบตาดำช่วยด้วย ทุกคนเหลืออีก6นาที ทันไหมเนี่ย นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ยแม่งเล่นทวง เฮ้ย มึงถ่วงเหรอถ่วงเหรอ ถ่วงเหรอ เฮ้ย แม่งเอ้ยเหี้ยกูไม่น่ารีบเลย เอ้ย ฟานเดอร์เฟน โอ้โห แม่งเอ้ย ดับฝันกูจัด เฮ้ย ได้ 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 มาริโน มาริโน โอ้ โอ้ย จานมันทวง เฮ้ย ปรับแพ้มันดี โอ้โห โอ้ย เฮ้ย โอ้โห อะไรวะ ง่ายๆตัดไม่ได้ โอ้ย ซิโก้ โอ้ ซิโก้ ซิโก้เลย โอ้ ทำไมไม่ยิงวะ โอ้ย อะไรกันไม่รู้ อ้าว <laughs> มาริโน่โอ้ยไม่แทงมาริโน่เลี้ยงยิงสตู แมก้า มาเวเด้ เมสซี่ อีซัก ซัดตูม อะไรวะอเล็กซานเดอร์อ้ายยา ครับหลบหลบ ปั๊บโอ้ย จาน แทงแน่ทุกคน ไอ้เหี้ยแม่งมันไม่แทงมันยกเฮ้ยเฮ้ยมึงออกมาทำไม
There will be 1 minute added time.
เฮ้ยสวย เน็กเน็ก โอ้ดูมันทำโอ้ย ยิงไป4เขากรอบ2
Number 21, Raul. Number 12, Van Basten.
สตูม ไม่เข้าอีกไงอะไรวะ เอ้า เฮ้ย โอ้ยเซฟ สวย โอ้ย มาได้สตามิน่าหมด ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเรียบร้อย1-0โอ้ย
Two added minutes has been indicated.
โอ้ย โอ้ยแพ้อีกแล้ว1-0โอ้โห อะไรวะว่าคลิปนี้ไม่ต้องไปถึงตี7ตี6ก็ได้เอ้ยไม่ใช่ตี6ตี7ให้มันถึงก่อนเถอะตอนนี้ แม่งแพ้รัวๆเลยอะไรวะ มา เจอกับปานีเห็นโปรไฟล์อย่างนี้หวานหมูแน่ๆเราไม่ต้องไปกดดูตัวเขานะ ครับนี่ มาพี่ซิโก้ผมให้ มาเบิ่ง บ่ใช่ ว่าหวานหมู จิรพัฒน์แล้วก็สตูม 1-0 แบบรวดเร็ว เนี่ย สุดยอดมากครับ ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง แอสซิสต์โดยเฟรดิโกว้าว
Number 18.
ผมบอกนะทุกคนโปรไฟล์นี้หวานหมูเว้ย อะไร เบียดไม่เข้า โอ้โห เฮ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยหลวงพ่อคาน อ่ะก็ตอนนี้ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมมันตัดภาพมาที่หน้านี้ก็คือ คลิปวิดีโอมีปัญหานะ <laughs> ขออภัยจริงๆครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับผม